สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนลำดับคำในการแปลไม่ต้องยึดกับต้นฉบับ ทำให้รู้เรื่องมากขึ้นเป็นยังไงไปติดตามครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเป็น channel สำหรับการสอนวิธีการแปลนิยายญี่ปุ่นเป็นภาษาไทย นานๆครั้งก็มีการสอนวิธีการแปลภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่น โดยเอานิยายนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเอานิยายที่ผมแปลแล้วมีเอ๊ะนะครับ ตอนแปลหรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็จะเอามาแนะนำ ให้ทุกคนได้รู้ได้ฟังกันแล้วก็จะได้แปลนิยายได้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนลำดับคำก็คือภาษาญี่ปุ่น บางทีต้นฉบับเนี่ยนะครับจะมีการ ลำดับคำหรือว่าเป็นรูป passive voice รูปถูกกระทำอะไรต่างๆซึ่งภาษาไทยเราไม่นิยมนะครับก็เราก็จะมาลำดับคำสมัย ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดไวยากรณ์ต้นฉบับเป็นยังไงเราไปดูกันครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น EP ที่127นะครับ127นั่นเอง สำหรับครั้งนี้นะครับก็มาจากนิยายของปีที่แล้วที่ผมแปลนะครับเอาวางจำหน่ายเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับโดยมิซุกิฮิโรมินะครับเรื่องดาคาระอานาตาวะโคโรซาเรรุหรือเพราะอย่างนี้คุณถึงถูกฆ่านั่นเองนะครับไปดูประโยคกันเลย ก็สำหรับประโยคนี้นะครับก็มาจากฉากที่นะครับพระเอก นะครับ รู้ถึง นั่นรู้ถึงลับลมคมในที่เกิดขึ้นนะครับแต่ลับลมคมในที่เกิดขึ้นนี้คืออะไร ผมไม่เฉลยนะครับ เดี๋ยวจะสปอยนิยายซะนะครับแต่ว่าฉากนี้หรือว่าประโยคนี้นะครับเป็นประโยคที่ทำให้พระเอกนะครับรู้ถึงลับลมคมในของคดี ที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ของคดีโดยตรงแต่เป็นของอีก เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่ามีความสำคัญไม่แพ้ คดี เดิมเลยนะครับหรือคดีตั้งต้นนะครับแต่นี่เป็นอีกคดีหนึ่ง แต่ว่าก็ทำให้พระเอกรู้ได้ แต่จะเป็นอย่างไรต่อไปต้องไปอ่านเองนะครับก็ประโยคที่ว่านี้ก็คือ笑い声が聞こえ正義はそちらに気を取られる笑い声が聞こえ正義はそちらに気を取られるนะครับโดย ศัพท์ประจำวันนี้ก็คือ気を取られるนะครับแต่ก็มีคำว่าวาลายโกยกับ มาซาโยชินะครับมาซาโยชิ เดี๋ยวเราจะอธิบายขยายความ กันก่อนนะครับเริ่มจากวาลายโกย วาลายโกยก็เสียงหัวเราะเราดีๆนี่เองนะครับจริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่ เป็นคำศัพท์อะไรแปลกใหม่นะครับแต่อยากให้ระวังไว้ก็คืออ่านคำอ่านครับวาลายโกยนะครับไม่ใช่วาลายโคเอะ นะครับให้ต้องระวังด้วยนะครับ เวลาออกเสียงเนี่ยถ้าเราไปออกเสียงวาลายโคยนี่บางครั้งคนญี่ปุ่นก็อาจจะไม่เก็ตได้นะครับก็ต้องออกเสียงให้ถูกต้องเป็นวาลายโมยนะครับภาษาญี่ปุ่นเวลาที่เอาคำสองคำมาสมาร์กันมักจะมีการเปลี่ยนเสียง คำต้นของคำหลังวิธีการเปลี่ยนเสียงก็มักจะเป็นการทำเป็นดักคูองหรือเติมเต้นเต้นนั่นเองนะครับเติมเต้นเต้นบ้างเติมมารุบ้างนะครับสำหรับกรณีนี้ก็คือเติมเต้นเต้นจากวาลายโคยก็เป็นวาลายโกยอันนี้แถมให้เล็กน้อยนะครับคำต่อมาก็คือคำว่า มาซาโยชินะครับสำหรับกรณีนี้เป็นมาซาโยชิแต่ปกติแล้วคำนี้เราจะอ่านว่าเซงินะครับเซงิหมายถึงอะไรหมายถึงความเที่ยงธรรมความยุติธรรม ธรรมะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในหนังประเภทฮีโร่ชอบใช้คำนี้มากเลยก็คือคำว่าเซงิโนะมิคาตะเซงิโนะมิคาตะหมายถึง ผู้ผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมนะครับ ดูความหมายแล้วลึกซึ้งมากเลยนะครับเซงิก็คือความยุติธรรมนะครับหรือว่าธรรมะนั่นเองนะครับเซงิโนะมิคาตะมิคาตะก็คือเป็นพรรคพวกอยู่ข้างเดียวกันก็คืออยู่ข้างเดียวกับความยุติธรรม ก็ภาษาไทยนี่คนแปลสมัยแรกๆแปลไว้ดีมากนะครับใช้คำว่าผู้พิทักษ์ความยุติธรรมบ้างผู้ผดุงความยุติธรรมบ้างนะครับไม่ได้พูดว่าผู้เข้าข้างความ ยุติธรรมหรือว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายเดียวกับความยุติธรรมมันก็จะฟังดูแปลกๆนะครับแต่จริงๆเป็นการแปลที่ตรงตัวตรงความหมายที่สุดแต่มันฟังดูไม่เป็นภาษาไทยก็เลยมีการเลี่ยงเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมหรือผู้พิทักษ์ความยุติธรรม ซึ่งอันเนี้ยนะครับก็ขอออกนอกเรื่องหน่อยก็คือมันมีความหมายลึกซึ้งมากเลยนะครับเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับฮีโร่จริงๆแล้วมันก็คือ อาจจะคิดว่าฮีโร่ก็คือความยุติธรรม คนฮีโร่ก็คือเป็นความยุติธรรมเป็นคนที่สร้างความยุติธรรมแต่นะครับคนญี่ปุ่นเขาไม่คิดอย่างนั้น ถ้าเป็นความยุติธรรมเลยเนี่ยนะครับก็เหมือนกับตัวเองเป็นกฎหมายซะเองแต่ ของญี่ปุ่นเขามีกฎหมายมีกฎ ของ ธรรมชาติหรือว่านะครับกฎแห่งธรรมะอยู่นะครับแต่ว่าฮีโร่ของเราจะเป็นผู้ที่ผดุงนะครับธรรมะหรือผดุงความยุติธรรมไม่ได้เป็นตัวความยุติธรรมเสียเองเห็นไหมมันมีความลึกซึ้งมากเลยนะครับสำหรับฮีโร่ของญี่ปุ่น ครับ อันนี้ก็แต่ว่าในกรณีของนิยายเล่มนี้ให้อ่านว่ามาซาโยชิ ไม่ใช่อะไรเลยเป็นชื่อคนแล้วก็ชื่อพระเอกของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบางทีต้องระวังนะครับถ้าเราไปอ่านว่าเซงิแล้ว บอกว่าเป็นความยุติธรรมเราอาจจะแปลไม่ถูกเลยโดยเฉพาะ ประโยคที่ พูดถึงนะครับประโยคนี้นะครับว่าลายโกยงักโกย เซงิวะโซจิรานิคิโอโทราเรลุ งงใหญ่เลยใช่ไหมครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูคำว่าคิโอโทราเรลุก่อนนะครับคิโอโทราเรลุแปลว่าถูกดึงดูดความสนใจนะครับคินี่ก็คือความสนใจหรือว่าสติสตังโทราเรลุโทลุก็แปลว่าเอาใช่ไหม คิโอโทราเรลุแปลว่า สติของเราถูกเอาไป ก็คือถูกดึงดูดความสนใจนั่นเองนะครับในกรณีนี้ในกรณีของประโยคที่จะแปลต่อไปนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นประโยคอื่นๆก็คงต้องแปลได้สารพัดแบบนะครับก็คือมีสติอยู่ตรงนี้กำลังสนใจตรงนี้อยู่แต่ว่าโทราเลถูกดึงไปอีกทางหนึ่งอะไรเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้น笑い声が聞こえマサヨシはそちらに気を取られるอันนี้ก็เป็นมาซาโยชิก็คือเป็นคนนะครับเพราะตรงนี้เราไปอ่านว่าเซงิปุ๊บเราก็จะบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะแล้วความยุติธรรม ก็ถูกดึงดูดความสนใจไปทางนั้นก็จะงงว่าเอ๊ะมันคือเรื่องอะไรความยุติธรรมถูกดึงดูดความสนใจได้ยังไงนะครับแต่ถ้าเรารู้ว่าอันนี้คือชื่อพระเอกหรือมาซาโยชิแล้วก็จะสามารถแปลได้ว่า ได้ยินเสียงหัวเราะมาซาโยชิถูกดึงดูดความสนใจไปทางนั้นอันนี้คือแปลตรงตรง ตรงตัวเลยจะเห็นได้ว่าการแปลตรงตัวไม่ใช่สิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ ก็ผมก็มีอีก2วิธีนะครับ笑い声が聞こえマサヨシはそちらに気を取られるอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำแปลที่คิดว่าแปลได้นะครับได้ยินเสียงหัวเราะซึ่งดึงดูดความสนใจของมาซาโยชินะครับก็คือแทนที่จะเอามาซาโยชิเป็นประธานนะครับก็เอาเป็น นะครับเป็นกรรมซะเลยกรรมหรือเปล่าเนี่ยดึงดูดความสนใจของมาซาโยชินะครับ กรรมก็คือความสนใจของมาซาโยชินะครับก็คือ มาซาโยชิโนะคิ งะโทราเรลุอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าแปลกลับเป็นภาษาญี่ปุ่นมันก็จะ เพี้ยนไปใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ทำให้เข้าใจได้ดีกว่าประโยคตะกี้ไหมครับมาซาโยชิถูกดึงดูดความสนใจไปทางนั้นกับซึ่งดึงดูดความสนใจของมาซาโยชิ ก็คือเสียงหัวเราะเนี่ยมันดึงดูดความสนใจของมาซาโยชินะครับอันนี้ก็คือเวลาผมแปลก็จะคิดอย่างเงี้ยสองตลบสามตลบแต่สุดท้ายนะครับตลบที่ลงตัวที่สุดก็คือ ได้ยินเสียงหัวเราะซึ่งดึงดูดความ ซึ่งดึงดูดมาซาโยชิให้สนใจ ดึงดูดมาซาโยชิให้สนใจอันนี้ก็คือ มาซาโยชิ โอ้โหแปลกลับเป็นภาษาญี่ปุ่นนี่ยากเลยนะครับเพราะว่าก็คือไวยากรณ์ไทยกับไวยากรณ์ญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ เอามาซาโยชิเป็นกรรมจริงๆเลยนะครับ แล้วค่อย ดึงดูดเสร็จแล้วเป็นยังไงดึงดูดให้สนใจ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ปรากฏในหนังสือนะครับจะสังเกตได้ว่าอันเนี้ยนะครับน่าจะเข้าใจ ได้ดีแล้วก็อ่านได้ลื่นไหลที่สุดนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเรียงลำดับคำหรือยึดตามไวยากรณ์ของภาษาญี่ปุ่นนะครับเรา อ่าน ประโยคภาษาญี่ปุ่นทำความเข้าใจแล้วเราก็เอาภาษาไทยเรียบเรียงภาษาไทยใหม่ ให้ได้ความหมายที่เหมือนกันแต่ว่าให้มันเรียงลำดับคำ เป็น ภาษาไทย นะครับ ฟังดูเป็นภาษาไทยให้มากที่สุดนี่คือวิธีแปลของผมนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าคำแปลอื่นที่ไม่ใช่ สามรูปแบบที่ผมแปลให้แล้วเนี่ยนะครับแล้วน่าจะดีกว่าก็สามารถนะครับพิมพ์เข้ามาในแชท ได้เลยนะครับ พิมพ์เข้ามาในช่องความคิดเห็นนะครับก็ได้นะครับเราจะได้มาดูเพื่อผมก็จะได้ศึกษา วิธีการแปลของนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เอาไปใช้ในเรื่องต่อๆไปนะครับแต่สำหรับเรื่องนี้ผมแปลไว้ว่า แปลคำว่า笑い声が聞こえマサヨシはそちらに気を取られるผมแปลว่า ได้ยินเสียงหัวเราะซึ่งดึงดูดมาซาโยชิให้สนใจ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ เทปนี้หรือคลิปนี้นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็คือเป็นวันพฤหัสที่ผมไม่ว่าง จึงไม่มีการไลฟ์สดแต่ว่าเป็นคลิปนี้แทนนะครับถ้าสนใจอะไรแบบนี้วิธีการแปลนิยายญี่ปุ่นใครที่กำลังแปลนิยายญี่ปุ่นอยู่ ก็อย่าลืมติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ YouTube Channel พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ